สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำการสุ่มวงเวทอัญเชิญอันล่าสุดกันนะคะ เป็นไฮยาเตะกับนาตาย่านะคะ ทุกคนคิดว่าจะเกลือไหมนะคะ รู้สึกเจ็บนะคะ คลิปนี้น่าจะมีความเค็มนิดหน่อยนะคะ ไม่นิดนะมั้งทุกคนไปดูกันดีกว่านะคะ ตอนนี้ วงเวทอัญเชิญนะคะ เป็น Valor นะคะ คือถ้าได้คือคุ้มมากทุกคนเอาจริงๆ ถ้าได้คือคุ้มมาก นี่นะคะ ดูเปอร์เซ็นต์การออกนะทุกคน วันประจำวันที่ 10 ถึง 16 นี้นะคะ skin ถาวร 0.10% ที่เหลือก็เป็นเหรียญกับอีโมจินะคะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการเปิดวงเวทนะคะ 20 ไลค์นะคะทุกคน คือช่วงเนี้ยวิวตกเยอะมากนะคะ เรารู้สึกเสียใจนะ ก็ช่วยกันปั่นวิวหน่อยนะคะ แล้วก็กดไลค์ กด subscribe กันเยอะๆนะคะทุกคน มาสุ่มกันเลยนะคะ ตอนนี้ อุ้ยชออุ้ยยอ ถ้ามันออกแบบหมุนหนึ่งครั้งแล้วมันออกแล้วคือดีเลยโดนคิดว่าจะออกไหม คือเราก็ไม่มีเงินขนาดนั้นนะเนี่ย เราก็ต้องกินข้าวนะคะ นี่ อ๋อ ได้มาหนึ่งอันหนึ่งอัน ดูนะคะว่าหนึ่งอันเราจะแลกอะไรได้บ้าง เราจะแลกอะไรได้ คือแต่ละอันอะให้แลกเป็น12อันนะคะทุกคน นี่ดวงรู้สึกว่าดวงไม่ดีมาก 12 อัน แต่ถ้าสุ่มก็ประมาณ 300 คูปอง 300-400 คูปองอ่ะทุกคน คือราคาแรงนะเนี่ย อันนี้คือ 60 ไม่ใช่ 60เนี่ย 10 อันก็10 อันเท่ากับ 60 คูปองนะคะ ถ้า10 อันเท่ากับ 60 แล้วใช้ 10 อันอะเปิดได้ 1 ครั้งก็คือเอาไปพกเงินไปเลยนะคะ ดวงไม่ดีก็1,000นะทุกคน ราคาแรงอ่ะทุกคน ทุกคนคิดว่าคุ้มไหม เราคิดว่า มันเป็นตัวที่เราไม่ค่อยเล่นไงทุกคน คือเรามีคัมภีร์เหลือไว้อยู่แล้วนะ เราก็เลยไม่สุ่ม หรือว่าจะสุ่มอันนี้ดีนะคะ เป็นอันนี้นะ ร้านค้าพเนจร เดี๋ยวไว้มาสุ่มคลิปหน้าเอานะคะทุกคน คอนเทนต์ค่ะทุกคน คอนเทนต์ โอ้ยเจ็บเจ็บนะเนี่ย คลิปนี้เจ็บนะนะคะทุกคน คือบอกแล้วเปอร์เซ็นต์มันออกน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า skin เนี่ยมันจะสวยขนาดไหนฮายาเตะนะดู
Swift as the wind, as gentle as the forest.
ทุกคนมันสวยมากเติมสุ่มดีไหมเนี่ยทุกคน สวยมากนะคะ ตอนนี้สวยสวยนะเนี่ยทุกคน กับนาตาย่า นาตาย่านะ คะนี่
Never turn your back on a demon.
ทุกคน คือถ้าเราเล่นไฮยาเตะเราจะเติมอยู่นะคือว่าโอ้ สวยมากนะคะ สวยอะสวยจริง พอละไม่มีตังค์ถ้าเติมคุณไม่มีเงินกินข้าวแล้วนะคะ ทุกคน เจ็บนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ดูเอาไว้กันนะคะ ทุกคนแล้วก็สามารถเอาไปสุ่มลุ้นอะไรกันได้นะคะ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ถึง 20 ไลค์เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสุ่มอะไรก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็คลิปหน้าอาจจะเป็นกิจกรรม ROV ใหม่ๆด้วยนะคะ ทุกคน ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคน